สำหรับต่อไปนี้ อาตมาจะขอปรารภเรื่องของธาตุสี่ต่อไป เป็นนั้นว่าธาตุสี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ เพราะว่ามันมีความร่อยหรอเป็นปกติ ไม่มีการทรงตัวมีการขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่าธาตุสี่ที่ร่อยหรอลงไปเสื่อมตัวลงไปสลายตัวลงไป ก็เพราะว่าธาตุสี่ต้องการอาหารเป็นเครื่องตอบแทน ในสิ่งที่สิ้นไปเปลืองไปหมดไป นี่การเพิ่มเติมอาหารของธาตุสี่ไม่มีการทรงตัวแน่นอน ต้องเพิ่มกันทุกวันแสดงว่ามันสลายตัวทุกวัน นี่การที่ต้องเพิ่มอาหารเพิ่มจากอะไรเพิ่มจากความหิว ความหิวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งคำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทง นี่เสื่อมแล้วก็ทำให้ใจเป็นทุกข์ มีการเสียดมีการปวดมีการต้องการมีการกระหายมากขึ้นเป็นอาการของความทุกข์ นี่เป็นอันว่าธาตุดินมันเสื่อม เมื่อธาตุดินเสื่อมแล้วธาตุเนื้อน้ำเสื่อมด้วยไหม อาหารทุกครั้งและก่อนจะกินอาหารหนัก ทุกครั้งที่ร่างกายต้องการก็คือน้ำ น้ำต้องประกอบอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าธาตุน้ำก็เสื่อมไปด้วยเพราะร่างกายใช้ให้หมดไป สำหรับธาตุลมกับธาตุไฟก็มีสภาพไม่ทรงตัวนัก บางครั้งสำหรับธาตุไฟจะว่าร่างกายอบอุ่นดีบางครั้งเย็นเกินไป แต่ความอบอุ่นน้อยเกินไปร่างกายก็รู้สึกว่าไม่สบาย ลมก็ไม่แน่นักเหมือนกันบางทีก็ขึ้นมากกว่าลงลงมากกว่าขึ้น ที่เรียกกันว่าโรคลม โรคลมนี่มีความร้ายแรงมาก โรคที่มีโรคลมที่มีความสำคัญมากก็คืออหิวาตกโรค อหิวาตกโรคนี่เขาแปลแปลว่าโรคลมที่มีพิษเหมือนพิษงู นี่ลมเหมือนกัน แม้แต่แค่ลมหายใจก็ไม่สุขสบายนักบางครั้งก็ให้ใจสะดวกบางครั้งก็ให้ใจไม่สะดวก เป็นอันว่าสภาพของธาตุสี่ที่ทรงตัว ถ้าพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณจะเห็นว่ามันมีความเสื่อมเป็นปกติ และก็มีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่นำความสุขมาให้ในที่สุดจะประคับประคองเพียงใดก็ตามทีมันก็สลายตัวพัง มันอยู่ไม่ได้ ถ้าจะเอาจิตใจเข้าไปเกาะร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูว่านั่นเป็นวิสัยของคนที่มีความโง่เป็นปัจจัย ว่าเป็นวิสัยของท่านที่มีจริตคือโทสะเออขอประทานประทานอภัย ได้ก็มีตกจริตหรือโมหะจริต มีความคิดไม่ฉลาดมีการเกาะอยู่ตามตามปกติ ไม่คิดถึงความเป็นจริงว่าร่างกายมีสภาพเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุด เป็นเรื่องของคนโง่ประเภทนั้น สำหรับคนฉลาดต้องมองเห็นความจริงตามปกติด้วยปัญญาของตนเอง เมื่อตนไม่รู้มาก่อนได้รับคำแนะนำแต่เพียงหัวข้อจากบุคคลใด ท่านผู้นี้ก็สามารถมาเจรไนให้เข้าใจชัดละเอียดละออได้ เป็นอันว่าพิจารณาในด้าน วิปัสสนาญาณเห็นว่าร่างกายไม่เป็นเรื่อง ไม่เป็นเครื่องที่ควรจะเกาะเข้าไว้ นี่ในด้านมหาสติปัฏฐานสูตรองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาด้านสมถะควบ คือตัดอารมณ์ยึดในร่างกายด้วยให้พิจารณาร่างกายเหมือนกับโคฆ่าคนฆ่าวัว ฆ่าวัวแล้วนำหนัง ไปหนังกับเนื้อไปไว้กองหนึ่งกระดูกไปไว้กองหนึ่ง เอาไส้ตับไตไส้ปอดไปไว้กองหนึ่งเอาเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไปไว้กองหนึ่ง แล้วก็มาพิจารณาดูว่าวัวทั้งร่างกายนี่มีส่วนไหนบ้างที่เป็นของสะอาด จะไปจับหนังจับเนื้อที่มันเกลอะกรังไปด้วยเลือดก็รู้สึกว่าสกปรกเหม็นคาว จับแล้วเปื้อนมือไปล้าง นี่จะไปดูกระดูกก็สกปรก ดูตับไตไส้ปอดภายในที่เอามากองไว้ก็ไม่น่ามอง จะไปดูน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะที่นำไปกองไว้ส่วนหนึ่งก็แสนจะโสโครก ก็เป็นอันว่าธาตุสี่ ที่ประกอบเข้ามาร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกเป็นของที่ไม่น่ารัก มองในด้านนี้เป็นด้านสมถภาวนา แล้วมองในด้านสมถภาวนาแล้วก็มองในด้านวิปัสสนาภาวนา ว่าไม่น่ารักแล้วมันก็มีความไม่เที่ยงมีอาการเป็นทุกข์มีการสลายตัวไปในที่สุดตามที่ถวายพระพรมาแล้ว นี่จุดนี้จุดหนึ่งที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงแนะนำท่านที่มีความฉลาดที่เรียกว่าพุทธจริต ให้คิดถึงความตายว่าความเกิดมันเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เกิดใหม่ต่อไปมันจะทุกข์ใหม่ก้าวต่อไปเพื่อเป็นการหนีความตายเข้ามาพิจารณาธาตุสี่ เป็นสมถะและวิปัสสนาตามที่ถวายพระพรมาแล้ว จึงกระทั่งอารมณ์จิตทรงตัวเป็นเอกคตารมณ์มีความไม่นิยมในร่างกาย ถ้าจะว่ากันไปจริงๆเท่านี้ก็เป็นอรหันต์แล้ว <coughs> สบายแล้ว สกายทิฏฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายไม่ได้เป็นที่รักร่างกายเป็นธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด ธาตุสี่เป็นปัจจัยของความทุกข์เท่านี้ก็หมดเป็นพระอรหันต์ จิตใจไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นในร่างกายปล่อยมันจะมีสภาพเป็นยังไงก็ช่างมัน การประคับประคองร่างกายเป็นกฎธรรมดาถ้าประคับประคองไม่ไหวจะตายก็ปล่อย การประคับประคองก็เพื่อเป็นการประคับประคองเพื่อจะอาศัยเอาร่างกายไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ ความจริงเท่านี้ก็พอ ไม่ต้องพูดต่อไปอีกก็เป็นอรหันต์แล้ว อาตมาปรารภกับตนเอง แต่ไหนๆพระพุทธเจ้าท่านเทศต่อก็ว่าต่อไป เป็นอันว่าข้อต่อไปเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าคนนั้นมั่นคงไม่สะดุ้งสะเทือนต่อความตาย มีกำลังใจดีให้พิจารณาธาตุสี่เป็นสมถะและวิปัสสนา เอาอารมณ์เปลื้องจากสมถะและวิปัสสนา ตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะเห็นลึกลงไป ว่าร่างกายที่เราปลนเปลือมันนั้น มันเกิดมาจากสภาวะแห่งความสกปรก และต่อมาเราก็เอาของสกปรกเข้าไปบำรุงบำเรอมัน ของสกปรกเหล่านี้นั้นได้แก่อะไร อาหาร อาหารทุกชิ้นทุกส่วนที่รับประทานบริโภคกันทุกวัน เป็นของมาจากพื้นฐานแห่งความสกปรก ขณะที่มันเกิดขึ้นมาก่อตัวของมันขึ้นมามันก็มาจากพื้นฐานแห่งการสกปรก การหล่อเลี้ยงลำต้นและร่างกายให้เจริญขึ้นก็มาจากอาหารที่เป็นของสกปรก และตัวของอาหารเองจะเป็นวัตถุแร่ธาตุพืชผักหรือสัตว์ก็ตามก็เป็นวัตถุธาตุแร่ธาตุและก็สัตว์ที่เต็มไปด้วยความสกปรก อาหารทุกชิ้นเป็นของสกปรก จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนแนะนำคนฉลาด อันนี้คนโง่แนะนำไม่ได้ ต้องแนะนำได้แต่คนฉลาดฝ่ายเดียว ซ้ำคนที่ฉลาดองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำว่าจงพิจารณาอาหารตามความเป็นจริง สังเกต ขอถวายพระพร อาตมาจะเผลอเสมอ คิดว่าพูดกับชาวบ้านธรรมดาอยู่เรื่อยแต่ความจริงพระมหาบพิตรก็ไม่ทรงถือพระองค์ ก็แสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะเต็มพระองค์ อาตมาก็ต้องขอประทานอภัยบางครั้งเผลอไป อาจจะเป็นการตีเสมอมากเกินไปเป็นการไม่สมควร จะพิจารณาว่าอาหารทุกอย่าง เป็นของสกปรก และตอนนี้ก็มานั่งพิจารณา ว่าการหล่อเลี้ยงร่างกายเราหล่อเลี้ยงด้วยของสะอาดและสกปรกเป็นของสกปรกอาหาเรปฏิกูลสัญญา ให้พิจารณาอาหารก่อนการบริโภค ว่าสัตว์มาจากพื้นฐานอะไร สัตว์อาหารที่สัตว์บริโภคไปจากพืชผักก็ดี ของที่ปรุงมาจากเนื้อก็ดีมาจากความสกปรก ร่างกายของสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะสกปรกทั้งหมดเอาย่อๆพืชผักทั้งหลายที่จะเป็นอาหารขึ้นมาได้มาจากปุ๋ยที่เต็มไปด้วยความสกปรก อาหารของพืชผักสกปรกสำหรับแร่ธาตุต่างๆก็จมอยู่ในดินในโคลนดินโคลนเต็มไปด้วยความสกปรก เป็นอันว่าอาหารสิ่งที่มาประกอบอาหารทั้งหมดเป็นของสกปรก เมื่อมาปรุงแล้วก็ยังสกปรก ถ้าแม่ครัวจะบอกว่าฆ่าเชื้อโรคตายหมดแล้วแต่นั่นมันเรื่องของเชื้อโรคเพราะความร้อนตายเพราะความร้อนแต่เชื้อโรคบางอย่าง ความร้อนที่ทำอาหารยังไม่ทำให้เชื้อโรคตาย อันนี้ก็ไม่ขอพูดเรื่องมันจะมากไป <coughs> เป็นอนุว่าแม่ครัวบอกว่าสะอาดจากไฟคือความร้อนเชื้อโรคตาย แต่ก็จะลืมว่ากลิ่นไอคาวของอาหารยังปรากฏมันก็เป็นของสกปรก ถ้าอาหารสะอาดจริงๆเวลาบริโภคกันไปแล้วก็ไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างมือ ปล่อยให้กลิ่นไอของอาหารทรงอยู่อย่างนั้นเพราะมันเป็นของดี แต่นี่เวลาจะบริโภค ต้องการอย่างน้นต้องการอย่างนี้สีอย่างนั้นรสอย่างนั้นกลิ่นแบบนี้ ดีทั้งหมด แต่พอบริโภคเสร็จรีบล้างปากล้างมือนั่นเพราะอะไร รู้สึกตัวเมื่อขณะที่อิ่มขึ้นมาบอกว่ามันสกปรก นี่เพิ่งจะรู้ แต่หิวไม่รู้หน้ามืด ไม่มีความรู้สึก เมื่อบริโภคของที่สกปรกก็ไปสร้างร่างกาย ชดเชยของที่เสียไปสร้างใหม่ให้มันเต็มขึ้นมา และร่างกายทั้งร่างกายจะเป็นของสะอาดและของสกปรก ตัวนี้เป็นตัวตัดราคะคือกามฉันทะตรงๆเห็นชัด องค์สมเด็จพระทรงสมบัติชี้ชัดให้เห็นว่าให้ใช้จิตพิจารณาหาความเป็นจริง ไม่ใช่ไปโต้เถียงความเป็นจริง ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นเพราะว่าจริตนี้เป็นจริตของพระอรหันต์ไม่ใช่พระอนาคามี นี่ก็เลยไม่ต้องพูดกันถึงด้านพระโสดาสกิทาคาอนาคา ถอยหลังลงไปในตอนต้นจะเห็นว่า อันดับแรกท่านให้สตาร์ทมรณานุสติกรรมฐานมาก่อน คนที่เห็นความตายเป็นกีฬาของชีวิตต้องเป็นคนกล้า กล้าต่อสู้กับความเป็นจริง แสดงถึงว่ามีอารมณ์เข้มแข็งมีความฉลาดยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากไม่ใช่เรื่องเล็ก ถ้าคนมีปัญญาอย่างเด็กๆใช้อะไรไม่ได้ต้องเป็นปัญญาของผู้ใหญ่จึงจะใช้ได้ คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงว่าคนที่มีบารมีตามสมควรพอสมควรแล้ว ถ้ามีความอ่อนแอของบารมีในส่วนใดส่วนหนึ่งยังจะมองไม่เห็น คนที่จะเป็นพุทธจริตได้เต็มอารมณ์ภาคภูมิได้เต็มอารมณ์จริงๆคือเต็มจริตจริงๆคือท่านผู้นั้นเป็นอุคติตัญญูหรือวิปติตัญญูเป็นอย่างช้าน้อย ว่าเป็นคนมีปัญญาชั้นยอดสะกิดนิดเดียวก็ไปนิพพาน นี่เป็นลักษณะของบุคคลผู้เป็นพุทธจริตอย่างเต็มที่ ถ้าพุทธจริตแบบเบาๆก็พอจะมีความเข้าใจอยู่บ้างต้องคลำกันหน่อยถึงจะก้าวเข้าสู่นิพพานได้ แต่ถึงยังไงก็ดีถ้าพุทธจริตเต็มๆมีเต็มที่หมายความเป็นพุทธจริตจริงๆจะไปนิพพานช้าจะไปนิพพานเร็วก็ต้องไปกันได้ในชาตินี้แน่ ไม่ใช่รอไปชาติหน้า เพราะว่าพระกรรมฐานทั้งสี่องค์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานให้เป็นกรรมฐานเฉพาะพระนิพพานจริงๆกรรมฐานข้อที่หนึ่งมีกำลังใจไม่หวั่นไหวต่อความตาย เพราะมีความแน่ใจว่าตายแล้วมีความสุข มีความสุขเพราะอะไรเพราะไม่ต้องการความเกิดเห็นโทษของความเกิด เพราะว่าร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่เป็นของไม่ดีเป็นของสกปรกและเป็นของไม่เที่ยงเป็นเหตุให้เป็นทุกข์และมีการสลายตัวเป็นในที่สุด เรื่องไรที่จะไปต้องนั่งคบขันธ์ห้าที่ประกอบไว้ด้วยธาตุสี่ต่อไป การปล่อยขันธ์ห้าได้เมื่อไรเป็นพระอรหันต์เมื่อนั้น ต่อไปถ้าเป็นการเป็นการส่งเสริมกำลังใจเห็นว่าร่างกายเป็นโทษเป็นทุกข์ และเป็นของน่าเกลียดโสโครกเป็นการตัดกามราคะอย่างชัดๆตัดความผูกพันของร่างกายให้เด็ดขาด โดยองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถสอนให้เห็นเชื้อของร่างกาย สิ่งที่สร้างรายร่างกายเพิ่มเติมมันเป็นของสกปรกได้แก่อาหาร ที่ให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา เห็นว่าร่างกายสกปรก เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ เห็นว่าร่างกายเสื่อมเห็นว่าร่างกายพัง เห็นว่าร่างกายไม่ควรคบ หมดเรื่องตัดร่างกายตัวเดียวเป็นอรหันต์ อย่างท่านพระโคติกะ ท่านไม่เคยคิดถึงเรื่องนิพพาน แต่ว่าความไม่พอใจในร่างกายมีอยู่ ในฐานะที่ท่านบวชอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระบรมครู เพื่อนเป็นพระอริยเจ้ากันเป็นแถว แต่ตัวท่านก็เจ็บแล้วเจ็บเล่าป่วยอยู่ตลอดเวลา ไม่มีเวลาพักผ่อนเจริญจิตได้แค่ฌานโลกีเล็กน้อยเท่านั้นบางวันฌานก็เสื่อมไปเพราะร่างกายไม่สบาย เรื่องฌานนี่มีความสำคัญที่ร่างกายถ้าร่างกายมีกำลังดีฌานโลกีจึงจะทรงตัว ขณะใดร่างกายไม่ดีฌานโลกีก็ย่ำแย่เอาดีไม่ได้ เป็นอันว่าพระโคติกะช้ำใจน้อยใจจากร่างกายเป็นสำคัญ มานั่งคำนึงคิดว่าเป็นพระเพื่อนที่บวชด้วยกันนั้น เวลานี้เขาเป็นอรหันต์กันไปเป็นแถวๆถ้าสำหรับเราอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้า แต่ไม่มีโอกาสแม้ว่าจะทรงฌานสมาบัติเป็นฌานโลกีให้ทรงตัว บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีร่างกายทุกขเวทนาเบาหน่อยฌานก็เกิด ทุกขเวทนาเกิดขึ้นมากฌานก็สลายตัว จึงมาคิดว่าเจ้าร่างกายนี้มันเป็นภัยใหญ่ ถ้าร่างกายของเรามันไม่ป่วยไข้ไม่สบายอย่างน้อยที่สุดเวลานี้เราอาจจะเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาหรืออรหันต์ก็ได้ แต่ที่เป็นไปไม่ได้อย่างนี้เพราะร่างกายไม่อำนวย มันช่วยทำลายจิตใจของเราเสื่อมทรามและการจะพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อไรจะได้พบ ตายจากชาตินี้แล้วเมื่อไรจะมีพระพุทธเจ้าเกิดอุบัติขึ้นมาในโลกอีก ในเมื่อร่างกายมันไม่ดีก็ขอขอเลิกคบขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้ไม่ต้องการมันอีก ขอตัดญาติขาดมิตรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็มีโกนมาเชือดคอตาย เพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าพระโคติกะไปนิพพาน นี่ท่านยังไม่ได้นึกถึงอุปสมานุสติกรรมฐานนึกที่ว่าไม่พอใจในร่างกายเท่านั้นว่าร่างกายมันเป็นโทษเป็นทุกข์ ความจริงการไม่พอใจในร่างกายเห็นว่าร่างกายเป็นโทษเป็นทุกข์ เมื่อขณะที่มีชีวิตอยู่อยู่ที่ความอึดอัดอยู่ที่ความรำคาญอยู่ที่ความลำบาก เพราะไม่มีโอกาสที่จะจากร่างกายไปได้รวดเร็วนี่เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ พระอรหันต์ทุกองค์มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันหมดอย่างพระสารีบุตรเคยพูดกับพระ บอกว่าเราอยู่ด้วยความอึดอัดเราอยู่ด้วยความรำคาญเราอยู่ด้วยความทรมานเพราะร่างกายนี้มันยังไม่พัง แต่ว่าร่างกายยังไม่พังเพียงใดเราก็ไม่ทำอัตตนิบาตกรรม ไม่ทำลายมันจะใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ต่อไป ถ้ามันพังมันสลายตัวเมื่อไรฉันก็สบายเมื่อนั้น แต่ความจริงจิตท่านสบายอยู่แล้วแต่อึดอัดในขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันไม่ค่อยสบาย เมื่อเมื่อเมื่อขันธ์ห้ามันหิวก็ต้องหาเลี้ยงมัน มันร้อนก็ต้องอาบน้ำให้มัน มันหนาวก็ต้องเอาผ้าห่มให้มันมันป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องรักษามันเป็นการบรรเทาทุกขเวทนา แต่ได้ว่าความจะพอใจในขันธ์ห้าความรักในขันธ์ห้าไม่มีแต่ก็ต้องปรนปรือเพราะจะเป็นหน้าที่ที่ต้องบำรุงรักษา จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของมัน นี่เป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำให้ท่านที่มีจิตทรงพุทธจริต มีอารมณ์จิตพิจารณาตามที่กล่าวมาแล้วสามจุด มีมรณานุสติกรรมฐานจตุธาตุฐานสี่อาหาเรปฏิกูลสัญญา ก็น่าจะเป็นอรหันต์ได้แล้วแต่ความจริงแค่สองก็พอ มรณานุสติกับจตุธาตุฐานสี่ก็เป็นอรหันต์ได้แล้ว แต่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วยังไม่มั่นใจ เกรงว่ากำลังใจของท่านพุทธจริตยังอ่อนอยู่ประเภทอ่อนประเภทเข้มมีประเภทอ่อนมี ถ้าประเภทเข้มสกิดแค่มรณานุสติกรรมฐาน กับ กับอุปสมานุสติกรรมฐานสองอย่างเท่านี้ไปนิพพานเลย ท่านเพศประเภทเข้มเนี่ยสกิดนิดนึงไม่ได้เห็นว่าร่างกายมันจะตายเป็นทุกข์ การเกิดไม่มีความหมายทรัพย์สินทั้งหลายที่ในโลกนี้จะหาไว้ไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมาย เท่านี้แล้วก็แย่เข้าไปนิดหามีอารมณ์เกาะ ว่าจิตนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกกันว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน เท่านี้คนที่มีอารมณ์เข้มเห็นกันได้ไม่ชัด เห็นกันได้ไม่ยาก ความจริงท่านประเภทนี้ก็มี มีตนปรากฏแล้ว ที่ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ได้เคยเปล่งวาจาให้ได้ยินเสมอๆว่าทรัพย์สินไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายสิ่งที่ต้องการคือพระนิพพาน อารมณ์ของท่านผู้นี้นั้นก็เป็นศรัทธาจริตกับพุทธจริตบวก และเมื่ออารมณ์ของท่านต้องการพระนิพพาน ท่านไม่มีความสำคัญในทรัพย์สิน เห็นว่าร่างกายไม่สำคัญเป็นการตัดกายคตาสกายทิฏฐิได้เด็ดขาดอันดับสูง ก็พระโคติกะไม่นึกถึงพระนิพพานอย่างไปได้ ท่านผู้นั้นที่เห็นว่าทรัพย์สมบัติไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายจิตใจต้องการพระนิพพานท่านจะไปไหน นี่ความจริงท่านที่มีศรัทธาจริตกับพุทธจริตบวกกันประเภทเข้มสกิดนิดเดียวก็ไปนิพพาน ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารต้องสอนมากไปอีกนิดหนึ่ง ไปถึง ธาตุสี่กหาเลปฏิกูลสัญญา ก็เป็นการสอนเผื่อเหนียวไว้เพื่ออารมณ์ใจของท่านบนนั้นยังอ่อนอยู่ องค์สมเด็จพระบรมครูจึงประคับประคองไปด้วยกรรมฐานทั้งสองประการ สำหรับข้อที่สี่นั้น เป็นกรรมฐานข้อที่สี่ได้แก่อุปสมานุสติกรรมฐานคือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าการเกิดคราวนี้เป็นชาติสุดท้าย การทำงานทุกอย่างเพื่อสาธารณประโยชน์ไม่ต้องการผลตอบแทน ต้องการอย่างเดียวให้ประชากรมีความสุขเท่าที่ความสามารถจะพึงได้ มีน้ำใจประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่ มีเมตตาความรักเป็นต้น เว้นอคติสี่ แล้วก็ทรงความดีได้แก่หิริและโอตตัปปะ ทรงคุณธรรมประเสริฐไว้เป็นปกติ ปรารภอารมณ์ว่าความชาปิติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ในเมื่อเกิดก็ทุกข์ แก่ก็ทุกข์ ตายก็ทุกข์ เป็นนั้นว่าเกิดขึ้นมาแล้วอยู่ก็ทุกข์ตายก็ทุกข์ จะมีประโยชน์อะไร สิ่งขึ้นชื่อว่าความทุกข์ไม่มีใครปรารถนา แล้วทำไมจึงจะมาตั้งหน้าตั้งตาผูกพันกับขันธ์ห้าคือร่างกาย ถ้าจิตใจปลดร่างกายได้ที่อย่างเดียวก็ปลดทุกสิ่งทุกอย่างได้ เมื่อปลดร่างกายได้แล้วไปไหนก็ไปพระนิพพาน เป็นอันว่าในด้านของพุทธจริต ที่อาตมาถวายพระพรพระมหาบพิตรมา อาจจะซ้ำๆซักๆถอยหน้าถอยหลังเสียงฟังไม่ชัด ทั้งนี้ก็เพราะว่าที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์กล่าวว่า ขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยง วันเวลาที่อาตมาตั้งใจแต่จะบันทึกถวายนานแล้ว แต่ได้ว่าร่างกายไม่อำนวยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงพูดไม่ออก เวลานี้พอจะใช้ได้บ้างเสียงก็ยังไม่ปกติ แต่เห็นว่าเดือนมีนาจะผ่านไป เพราะว่าถวายพระพรไม่ว่าเดือนมีนาจะบันทึกถวาย เมื่อเดือนมีนาจะผ่านไปเสียงจะดีหรือไม่ดีก็ไม่สำคัญสัญญาต้องเป็นสัญญา ถ้าเสียงต้องมียังมีบ้างก็ต้องทำแต่การทำถวายในคราวนี้ก็ไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่น ไม่ใช่คิดว่าพระมหาบพิตรทรงใช้ อาตมากลับดีใจที่พระมหาบพิตรมีความปรารถนากรรมฐานที่มีความสำคัญ ว่าเป็นอารมณ์ใจของบุคคลทั้งหลายที่จะพึงหาได้ยาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรรมฐานในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนจริตหกประการ อันนี้เป็นวิสัยของท่านวิชาสามอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาญาณ จะต้องพึงใช้ให้ครบถ้วน แต่สำหรับตามสำนวนท่านสุขวิปัสสโก เป็นพระอรหันต์ที่ปฏิบัติแบบสบายๆ ที่บรรดาท่านวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณ ท่านมักจะพูดว่าท่านสุขวิปัสสโกชอบสุขเอาเผากิน แต่แต่ว่าพอกิเลสทั้งหมดสิ้นลงไปแล้ว ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะเห็นว่าท่านสุขวิปัสสโกนี่ท่านทำถูก ท่านทำดีเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีคนสามารถจะใช้ท่านได้ จะรู้ผีรู้เทวดารู้นรกรู้สวรรค์ท่านรู้แต่ท่านไม่เห็น ไปใช้เป็นหมอดูหมอแลไปแก้กฎแก้กรรมใช้ไม่ได้ทั้งหมดท่านบอกท่านทำไม่ได้ เป็นอันว่าท่านสุขวิปัสสโกมีความสบายจริงๆสมชื่อ ฉะนั้นท่านวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทาญาณ ในตอนต้นก็ต้องการกีฬาสมาธิเป็นสำคัญต้องการรู้โน่นรู้นี่ ถ้าจิตจบเต็มที่ก็ไอ้ความต้องการเหล่านั้นมันก็สลายตัวหมด เพราะต้องการอย่างเดียวคือความอยู่เป็นสุขเช่นเดียวกับท่านสุขวิปัสสโก ฉะนั้นวิสัยของท่านสุขวิปัสสโกเมื่อบรรทุกถวายนี้จบแล้ว คัดเศษต่อไปอาตมาภาพขอถวายเป็นกรณีพิเศษ จะถวายข้อความการปฏิบัติของท่านสุขวิปัสสโกแต่ได้ย่อพอได้ความ เพื่อสมเด็จพระมหาบพิตรจะได้พิจารณาในการปฏิบัติและแนะนำบุคคลอื่นต่อไป สำหรับเวลานี้ปรากฏว่าเทปก็จะหมดแล้วอาตมาก็ขอถวายพระพรลา